Janenieju โปรดักชั่น 555
นะ ได้ข่าวยุทธทิ้งเกลเพราะเป็นเล็บขบเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เน่ ฉันมีสองตัวนี้มาให้
มันคือ
ดาริน
ดาริน Nail Care Gel ดาริน Repair Essence
มันดีมากเลยนะ ลองไปใช้เผื่อยุทธกลับมาง้อ
จริงเหรอ
จริง ลองเลย
ขอบคุณนะ
ดาริน Nail Care Gel ช่วยกำจัดเชื้อรานะตัวนี้ หน้าเล็บเสียอะไรต่างๆ คือมาจบที่ตัวนี้เลย จมูกเล็บนี่คือเลิศหายปัง อยากปังต้องใช้ดาริน
ผมขอโทษ ขอโอกาสได้ไหม
คงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่านามีแฟนใหม่แล้ว และนาก็รักเขามากด้วย และโอกาสก็มีสำหรับคนที่เห็นค่ามันเท่านั้น
เล็บหอมจังเลย
เพราะว่านาใช้ดารินไงคะพี่วิทย์ ใช่ค่ะ